ไอ้เติ้ลโดนไอ้เติ้ลโดน
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมนะครับ
ไม่ใช่เติ้ลใครวะ
เราจะเริ่มใหม่ครับ
อืม
โอเคนะครับ เราจะมาเอาใหม่นะครับ
ช่วยยั่วเว้ย
เพราะผมปาระเบิดผิด
ทางอะไรกันวะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว ฉันเดินเข้าไปสัก
เฮ้ยเหี้ย
วินาที ไอ้เหี้ย โดนจนได้
ตาย ไม่รู้คนข้างไหน อยู่ไหนเชีย อ้าวไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
โอเคครับ คุณเกณฑ์กดเลย ครับขออภัยครับ เขาอารมณ์เสียแล้วครับ หัวร้อนครับ
เออ
เดี๋ยวผมซื้อน้ำแข็งให้ เอาไปโปะหัวเขา เผื่อจะหายหัวร้อน นะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะอยู่ในช่วงเดิมนะครับ รอให้ตัวหายกระพริบก่อน เดี๋ยวเดินด่าไม่ได้ โอเคครับ หนึ่งวินแรกเราจะไปจับตาของกันณภูเก็ตนะครับ
อุ้ย ค่ายเลยสี่สิบห้าวิ
เขาจะใช้ปืนอะไร
เออ
เขาใช้ เอ ยู จี นะครับ โห สุดยอดเลยครับ กันณภูเก็ตเขาเฟี้ยวมาก ดูครับ เขาจะได้ยินเสียงไหมครับ กันณภูเก็ต ได้ยินแล้วครับ โอ้ เขาปะทะกันแล้ว ปะทะไหม โอ้
สี่สิบห้าวิฆ่าเลย
วินแรกก็เป็นของเคอะนะครับ
ก็หลบสิ
วินสองจะเป็นของใคร เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ตุ้ม โอ้ มาถึงก็ปะทะกันอย่างรวดเร็วนะครับ สองคนนี้เขาเป็นคนที่ช่างโหดจริงๆ โอ้โหครับ โอ้โหครับ เกณฑ์เรา เกณฑ์ โอ้เขาใช้ปืนโหด โอ้ เกณฑ์เราก็หัวแตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า
ไม่ใช่ ขออภัยครับ กันภูเก็ตก็หัวแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออภัยครับ ออกไปข้างนอกครับ โอเคครับ อัดแล้ว ขออภัยครับที่ผมไปนาน
เออ
เราก็จะมาจับตาที่กันภูเก็ตนะครับ ว่าเขาจะเล่นยังไง
เดี๋ยว
เกณฑ์เขายังไม่รู้ครับ กันภูเก็ตก็อยู่นิ่งๆ ปะทะกันแน่
กูหาทางขึ้นไม่เจอ
โอ้โหเขาสุดยอดจริงๆนะครับ
เอาระเบิด
โอเคนะครับ
เจอแล้วหนึ่งตัวเอาบักกันอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะมันเดินมาแล้ว
อืม
กันภูเก็ต
มาครับผมมาครับผม
กันภูเก็ตเขาไม่ยินเสียงหรอครับ
มาครับผม
เกณฑ์เขาเราได้ยินเสียงแล้วโอ้เกือบพลาดไป
อย่างว่องไว
เฮ้ยเฮ้ยขนลุกขนลุก
โอ้สุดยอดโอ้โหครับกันภูเก็ตวินแรกของเขาได้
อย่างว่องไว
เริ่มมาแล้วครับ
เดี๋ยวแล้วดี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 
ไข่ของเขาแตกแล้วนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ
โดนเสร็จ เหี้ย หาย
ดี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 
เกณฑ์เราจะหัวร้อนหรือไม่ไปชมกันต่อเลย
หาย
ดีดีดีมาแล้วมาแล้ว
ครับ
โอ้ ย โอ้เจอแล้วฮะคนแรก
ไปชมกันต่อนะครับ
เออหัวแตกวันนี้ อะไรเนี่ยพัน อยู่ไหน
การภูเก็ตเขาไม่ชอบเก็บเสียงนะครับเขาชอบเล่นแบบลุย
มาเลย มาเลย
เลือดเขาร้อยยี่สิบ เขาร้อยยี่ร้อยสามสองนะครับ
อย่าไล่สิ
เอ้ย
ไล่คนอื่น
เอ้ย
การภูเก็ตเขารู้จุดหมายแล้วครับเขาต้องไปทางไหน
เหี้ยไม่โดน
ปะทะกันแล้วปะทะปะทะ
เฮ้ยเกือบ
โอ้ปะทะยังโหดแล้วครับ
ปาไปเล่นคนอื่นสิ
ตายแน่ตรงเนี้ย เอ
โอ
หนึ่งตั้ว เฮ้ยยี่สิบวิแล้ว ต้องเริ่มมาสเราแล้ว
เฮ้ย
วินนี้จะเป็นของเกณฑ์หรือของ กันนะครับเราไปชมกันดีกว่า
เฮ้ยอะไรวะ
ละกันเราได้ยินแล้วครับกันเรามาแล้ว มาแล้วครับยิโอ้โหเขาไม่มีไหวพริบพอ
อ๋อเจอแล้วฮะตัว ตัว ตัวหนึ่ง มาครับผมมา
เขาเขาโดนสอยหลังแน่ครับ ปะทะกันแล้ว โอ้ครับ
เย่ นะ
ขอ
ระเบิดไม่แตก
ขอ ขอแสดงความเสียใจกับ
ทีนี้เจอ
กันภูเก็ตด้วยนะครับ
น้องริง
โอเคครับเกณฑ์ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงครับ
มีดปลานะจ๊ะ ปลา
อุ้ยไอ้ปามีมีดปลา
ตายแน่
รู้สึกยังไงครับเกณฑ์
ตายกูแน่
นั่นนะห้ามปามีด
อ๋อโอเคครับ
ไม่เป็นไร
วันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์
มีดฟันไก่นะจ๊ะ
ด้วยนะครับไปแล้วนะครับ